สวัสดีครับ วันนี้ผมมี Phantom 200 cc นะครับ <coughs> เป็นงาน custom นะครับทรง Harley 48 นะครับ ให้ดู นี่เป็นคันที่ลูกค้าเขาออเดอร์ไว้นะครับ ทำตามออเดอร์นะครับผมขายไปแล้ว ทรงก็จะเป็นแนว bobber นะครับ ล้อหน้าหลังจะใส่ยางใหญ่พอๆกันนะครับ ลองมาดูนะครับ คันนี้พิเศษหน่อยนึง <coughs> ชุดหน้าเนี่ยผมจะใส่ของ Keeway Superlight นะครับ ทั้งชุดเลย เริ่มตั้งแต่แผงคอลงมานะครับ แผงคอบน แผงคอล่างนะครับ แกนโช้ค ชุดโช้คหน้านะครับ ทั้งชุดนะครับ ล้อหน้าด้วย ครับ ล้อหน้านี่ ทำสีใหม่นะครับ แล้วก็ไป มันดุ้งนะ ขี่แล้วมันจะล้อมันจะแกว่งครับเอาไปทำให้มันทำศูนย์ใหม่แล้วเรียบร้อย ใส่ดุมเรียบร้อยนะครับ ดุมไม้ก็มี ประมาณนี้ ไฟเลี้ยวใส่ LED นะครับ ซ้ายขวา ไฟหน้าก็เป็นไฟตะแกรงดวงเล็ก ไม้เป็นไม้แต่งนะครับ <coughs> ปลอกแฮนด์แต่งกระจก เล็กๆตุ๊กตาเป็นตุ๊กตาแต่งนะครับ ถังก็เป็นทรง Sportster นะครับ จอดริมถนนแล้วฝุ่นมันเยอะ ครับสายนี้ก็จะใส่เป็น บอร์ดแต่งนะครับ แทนของเดิมนะครับ ของเดิมที่เป็น ทรง วงรีนะครับอันนั้นเชยนะครับ ไม่ชอบ ใส่ใหม่แล้วก็จะมี อกไก่นะครับ คันนี้ทำใหม่ทั้งคันนะครับ สีเฟรมก็ทำพ่นใหม่นะครับ สีเฟรมพ่นใหม่น็อตก็ชุบใหม่นะครับ คาบูก็เปลี่ยนใหม่ คันนี้ผมใช้นานแล้วแหละ แต่ว่าพอลูกค้าอยากได้ผมก็เลยเอาคันนี้ทำให้เลย ท่อเป็นท่อสแตนเลสนะครับ แต่ปลายนี่เป็นปลายเหล็กชุบ พักเท้าใส่ของแต่งนะครับ พักเท้าหลังใส่เดิมให้ โช้คหลังเปลี่ยนใหม่นะครับ เบาะเป็น2ตอนนะครับตีขึ้นใหม่ แต่เบาะหลังเป็นเบาะชุบนะครับถอด <coughs> แยกได้ นะครับ จะเน้นความเนียบนะครับ ยางหลังใส่เบอร์150ไว้นะครับ จะได้ดูใหญ่นะครับ ไฟเลี้ยวไฟท้ายนะครับ ไฟเลี้ยวก็เป็น ไฟธรรมดาเฮ้ยไฟเลี้ยว LED แต่ว่าไฟท้ายธรรมดานะครับ โซ่สเตอร์เปลี่ยนใหม่หมดนะครับ มีนี่ด้วย ครอบแข้งหลอกนะครับ สไตล์ฮาร์เลย์นะครับ ก็ใส่ให้มันดูเต็มเฉยๆนะครับ ลูกค้าเขาอยากได้ ไม่ได้ใช้งานอะไรพิเศษนะครับ ก๊อกน้ำมันเปลี่ยนใหม่เลย เพื่อความชัวร์นะครับ หลักๆก็ประมาณนี้นะครับ ลองฟังเสียงดู เครื่องผมทำมาแล้วนะครับทำลูกสูบนะครับ เปลี่ยนลูกสูบควานเสื้อสูบใหม่นะครับ แคมกระเดื่องนะครับ โซ่ราวลิ้นนะครับ คือมันมีเสียงก็เปลี่ยนให้ใหม่ไปเลยนะครับ คนใช้งานจะได้สบายใจนะครับ
แก้วมันเปียก
นะครับ อ๋อเมื่อกี้เพิ่งล้าง โอเค ไฟเลี้ยวซ้ายขวา อันนี้กลางวันนะโคตรสว่าง
ไปหลีด้วยข้างหน้า
อ๋อเป็นไฟสีด้วยเหรอ
เราปิดไปเล็บเปิดไปหน้านี่ไปข้างหลังด้วย
อ๋อ
เราปิด ไฟเลี้ยวเปิดไปหน้ามีไฟหลีข้างหน้าติดอีกสองดวง
นี่ไฟเลี้ยว
นี่
ต่อเป็นไฟหรี่ในตัวด้วยนะครับ ติดพร้อมไฟหน้านะ ข้างหลังด้วย
ข้างหลังไม่ติด
อ๋อข้างหลังไม่ทำ
ข้างหลังไม่ต้องต่อสามต่อมันไม่สวย
โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ สถานะผมเอามาไว้ตรงนี้ ซ่อนไว้ ใครมีรถก็เอามาแต่งจัดทรงนี้ได้เลยนะครับ โอเค ร้านอยู่ปากซอยนนทบุรี 50 นะครับ ถนนสนามบินน้ำ โทร 0865369632 นะครับ ไม่ต้องกลัวนะครับว่าจะแพงเกินไปนะครับสำหรับรถ ทำออกมาแล้วทำเครื่องด้วยแล้วก็จัดทรงใหม่ด้วยนี่มันไม่แพงนะครับราคานี้ โอเคขอบคุณครับ